สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับตัวอย่างนะครับ การใช้ if แบบหลายเงื่อนไขนะครับ ให้เราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งชื่อเป็น ex 3-2 นะครับ โอเค ในส่วนของฟอร์มนะครับกำหนดค่าดังนี้นะครับ ก็คือ เปลี่ยนข้อความนะครับที่ title ของฟอร์มนะเป็นการใช้คำสั่ง if แบบหลายทางเลือกนะครับ ในที่นี้ขอกำหนดขนาดฟอนต์เป็น 16 นะครับ แล้วก็กำหนดเมื่อมีการรันนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางของหน้าจอนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Form Load นะครับ ในที่นี้ก็คือจะยกตัวอย่างการเขียนโปรแกรมคำนวณเกรดนะครับ โดยนะครับก็มีเงื่อนไขดังนี้นะครับ ก็คือ คะแนน 0 ถึง 49 นะครับ ให้แสดง Message Box นะครับ เป็นเกรดนะครับ F 50 ถึง 59 นะครับ ให้แสดง Message Box เป็นเกรด D 60 ถึง 69 นะครับ ให้แสดงเกรดเป็นเกรด C 70 ถึง 79 นะครับ แสดงเป็นเกรด B 80 ถึง 100 นะครับ ให้แสดงเป็นเกรด A นะครับ แบบนี้นะครับ ในการเขียนคำสั่ง if แบบหลายทางเลือกนะครับ ก็จะเหมาะกับเงื่อนไขที่มีหลาย ๆ เงื่อนไข และก็เงื่อนไขที่เป็นช่วงข้อมูลนะครับ ระหว่างกันยกตัวอย่างอย่างในตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือช่วงคะแนนตั้งแต่ 0 จนถึง 49 นะครับ ตัดเกรดออกมาเป็น F 50 ถึง 59 เกรด D 60 ถึง 69 C 70 ถึง 79 B และ 80 ถึง 100 A นะครับ เราก็จะเขียนคำสั่งได้ดังนี้นะครับ ในที่นี้ก็คือกำหนดตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวเป็น score นะครับ ชนิดเป็นจำนวนเต็ม จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการกำหนดเงื่อนไขขึ้นมานะครับ โดยที่ คะแนนก็คือส่วนนี้นะครับ 0 ถึง 49 นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขแรก เงื่อนไขแรกเนี่ย เราจะแทนด้วยคำสั่ง if เงื่อนไขที่ 2 ที่ 3 หรือไปเรื่อยๆนะครับ เราจะแทนด้วยคำสั่ง elif และเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ เมื่อมันไม่มีเงื่อนไขต่อแล้ว เราจะต่อด้วย else นะครับ ก็จะเขียนได้ดังนี้นะครับ if นะครับ ตามด้วยตัวแปร score นะครับ ตัวแปร score น้อยกว่าเท่ากับ 49 จริง ในกรณีที่เราเขียนเงื่อนไขในลักษณะแบบนี้นะครับ สกอร์น้อยกว่าเท่ากับ 49 นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดตัวสกอร์นะครับ มีคะแนน น้อยกว่าหรือเท่ากับ 49 เกรดที่ได้จะเป็น F ทันที แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่คะแนนเราติดลบ มันก็จะขึ้นเกรด F เหมือนกัน เพราะนั้นในการเขียนเงื่อนไขในลักษณะแบบนี้ยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเราจะให้ครอบคลุม 0 ถึง 49 เราก็จะต้องใช้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ 0 มากกว่าเท่ากับ 0 and score นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ 49 นะครับ จะเห็นว่าจะแสดงเกรด F ก็ต่อเมื่อมีคะแนนอยู่ระหว่าง 0 ถึง 49 เท่านั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ message box เข้าไปนะครับ เกรด F ก็ใส่รูปแบบเข้าไปนะครับ ปุ่มโอเค บวก information แล้วก็คุณได้เกรดนะครับ จากนั้นนะครับ เงื่อนไขที่ 2 คะแนน 50 ถึง 59 นะครับ เราก็จะเติม else if นะครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเอา if ทางเลือกเดียวกับ else ในส่วนของทางเลือกที่ 2 มาทำการรวมกัน แต่จะมีเงื่อนไขเพิ่มเท่านั้นนะครับ พูดง่ายๆนะก็คือเราก็จะเปรียบเทียบเป็นสกอร์มากกว่าเท่ากับ 50 and score น้อยกว่าเท่ากับ 59 then นะครับ ก็ก๊อปคำสั่งนี้มาได้เลยนะครับ วางลงไปนะครับ เกรดก็จะเป็นเกรด D นะครับ เราก็ copy อันนี้มาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น C เป็น B นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 60 ถึง 69 70 ถึง 79 แล้วก็สุดท้าย อย่างที่บอกนะครับ สุดท้ายก็คือเติม else นะครับ อันนี้ก็จะเป็น A โอเคนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของเงื่อนไขของเรานะครับ ทดสอบรันนะครับ เกรดที่ขึ้นมาเป็นเกรด F เกิดจากอะไรครับ เนื่องจากว่าตอนที่เราประกาศตัวแปรนะครับ เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร ในกรณีอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีการกำหนดค่าเริ่มต้น ตัว VB นะครับ จะมองว่าตัวแปรนั้นเป็น 0 เพราะฉะนั้นเมื่อตัวแปรเป็น 0 ก็จะเข้าเงื่อนไขแรกนะครับ ก็จะได้เกรด F ทีนี้เราก็ลองกำหนดค่าให้กับตัวแปร สมมุติว่ากำหนด 0 0 ก็คือเกรด F นะครับ ลองรันนะครับ ก็จะได้เกรด F ลองกำหนดใหม่นะครับ เป็น 49 นะครับ รัน ก็จะได้เกรด F นะครับ เพราะนั้นเวลาเราเขียนคำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องมีการตรวจสอบว่าป้อนคะแนนไปเท่านี้ หรือป้อนค่าไปแค่นี้ มันเข้าเงื่อนไขตามที่เราเขียนคำสั่งไว้หรือไม่นะครับ 50 ก็ได้เกรด D นะครับ 59 เกรด D นะครับ 60 ได้เกรด C 69 ได้เกรด C นะครับ 69 ได้เกรด C 70 ได้เกรด B 79 ได้เกรด B 80 ได้เกรด A 100 ได้เกรด A นะครับ 101 คิดว่า 101 ได้เกรดอะไรครับ ในนี้มีไหมครับ 101 ไม่มีนะครับ ลองสังเกตนะครับ รันครับ ได้เกรด A ทำไมถึงได้เกรด A เนื่องจากว่าคะแนน 101 นะครับ เมื่อมันตรวจสอบเงื่อนไขนี้ไม่จริง ตรวจสอบเงื่อนไขนี้ไม่จริง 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 นั่นหมายถึงว่าที่เราเขียนขึ้นมาไม่มีเงื่อนไขไหนจริงเลย มันจะมาตกที่ else นะครับ แล้วถ้าเกิดเราป้อนคะแนนติดลบแบบนี้ครับ คิดว่าจะได้เกรดอะไรครับ ลองรันนะครับ ก็ได้เกรด A นะครับ คะแนนติดลบจะได้เกรด A นะครับ ก็เหมือนกับหลักการที่แล้วนะครับ ก็คือ ตรวจสอบและไม่เข้าเงื่อนไขเลย ก็จะมาตกที่ else ทันที เพราะนั้นในการเขียนคำสั่งที่เป็น if และมี else เราจะต้องมองเงื่อนไขให้ดี มองข้อมูลให้ดีว่า ข้อมูลนั้นมีโอกาสที่จะตก else หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะป้องกันไม่ให้ คะแนนติดลบหรือคะแนนเกิน100นะครับ มันได้เกรด A เราก็ต้องเขียนคำสั่งดังนี้นะครับ อันนี้เราก็จะเติม else if เข้าไปนะครับ แล้วก็บอกว่า score มากกว่าเท่ากับ 80 and score น้อยกว่าเท่ากับ 100 นะครับ จากนั้นก็เติม else เข้าไปนะครับ และให้บอกว่า message box นะครับ คะแนนไม่ถูกต้อง OKO นะครับ บวกกับ critical แจ้งเตือน ทดสอบรันนะครับ ตอนนี้คะแนนติดลบ1นะครับ ก็จะบอกว่าคะแนนไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าคะแนน 100 นะครับ ก็ได้เกรด A นะครับ ถ้าคะแนน 101 คะแนนนะครับ ก็ ได้เกรดได้คะแนนไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างในการเขียนคำสั่ง if แบบหลายทางเลือกนะครับ ให้เราทำการคอมเมนต์คำสั่งไว้นะครับ จากนั้นเราจะทำการออกแบบหน้าฟอร์มนะครับ กำหนดเครื่องมือ Control นะครับ ดังนี้นะครับ Label Text Box นะครับ แล้วก็ปุ่ม 2 ปุ่มนะครับ จากนั้นกำหนดค่าต่างๆดังนี้นะครับ คะแนนเก็บ ป้อนได้ 0 ถึง 35 อันนี้ก็จะเป็นคะแนน กลางภาค ป้อนได้0ถึง15 คะแนนปลายภาค ป้อนได้0ถึง20 คะแนนจิตพิสัย ป้อนได้0ถึง30 คะแนนรวม แล้วก็กำหนด text นะครับให้ ป้อนเวลาป้อนข้อมูลนะครับให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ Label นะครับเป็นตัวรวมคะแนนก็ใส่สีนะครับ Auto Size เป็น False นะครับให้สามารถปรับขนาดได้นะครับ แล้วก็ลบข้อความออกนะครับ ให้คะแนน Label อยู่กึ่งกลางนะครับ อันนี้ก็ปุ่ม ตัดเกรด ปุ่ม เคลียร์ ทดสอบรันนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือเราจะแทนคะแนน ก็คือให้มีการป้อนคะแนน แบ่งเป็นคะแนนเก็บคะแนนกลางภาคคะแนนปลายภาค คะแนนจิตพิสัยนะครับ โดยในแต่ละช่องสามารถป้อน ตามที่ระบุเช่นคะแนนเก็บ0ถึง35กลางภาค0ถึง15ปลายภาค0ถึง20และ จิตพิสัย0ถึง30รวมกันก็คือ100คะแนน ในการป้อนนะครับก็คือเราจะต้อง มีการตรวจสอบการ enter ตรวจสอบว่าต้องป้อนเป็นตัวเลข และสุดท้ายคือต้องมีการตรวจสอบว่า คะแนนที่ป้อนอยู่ในช่วงระหว่างที่กำหนดหรือไม่ ป้อนครบทั้ง4ช่องนะครับเมื่อถึงป้อนช่องสุดท้าย แล้วมีการกดปุ่ม enter ให้นำคะแนนทั้ง4ช่องรวมกัน มาแสดงที่ label ตัวนี้ นะครับแล้วก็เคอร์เซอร์มาโฟกัสที่ตัดเกรด จากนั้นเมื่อกดปุ่มตัดเกรดให้ message box เกรดขึ้นมา ตามตัวอย่างแรกที่เราได้ ลองทำไปแล้วนะครับ ก็เราจะทำการกำหนดคุณสมบัติ name ดังนี้นะครับ txt เก็บ txt mid txt ไฟ txt จิต lb score btn cal btn clear ที่อันแรกนะครับ ก็คือดับเบิลคลิกเข้าไป เปลี่ยนเหตุการณ์เป็น key down นะครับ ลบอันเก่าทิ้ง จากนั้นเราทำการตรวจสอบ enter ก็คือ if e key code เท่ากับ enter if is numeric นะครับ ที่ text เก็บ text เท่ากับ true นะครับ ตรวจสอบการกดปุ่ม enter ตรวจสอบป้อนเป็นตัวเลขนะครับ else ในที่นี้คือถ้า ป้อนเป็นค่าว่าง หรือข้อความจะแสดง message box เตือนนะครับ message box ในที่นี้ก็คือ กรุณาป้อนเป็นตัวเลขเท่านั้น OKO บวก critical แจ้งเตือน แล้วก็ให้มันโฟกัสไปยังตัวของมันเองนะครับ เคลียร์ก่อนครับ แล้วก็โฟกัส จากนั้นนะครับทดสอบรันนะครับ ลองเป็นค่าว่างเรา enter นะครับ ก็จะขึ้นแจ้งเตือน ป้อนเป็นข้อความ enter แจ้งเตือน ใส่ตัวเลข enter ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ จากนั้นถ้าเกิดเขาป้อนเป็นตัวเลขนะครับ เราก็จะตรวจสอบเพิ่มนะครับ ตรวจสอบการป้อนคะแนน 0 ถึง 35 นะครับ เพราะนั้นเราก็จะใส่ ในที่นี้ครับก็คือเดี๋ยวเราจะมีตัวแปรมาเก็บค่า ของคะแนนแต่ละช่อง เพราะนั้น คะแนนในต่อช่องที่กรอกนะครับ เราก็จะ เก็บไว้ในตัวแปร โดยตัวแปรนั้นเราจะประกาศตัวแปรเป็นแบบ ให้ใช้ได้ทุกศัพท์นะครับ ก็คือให้ประกาศไว้ด้านบน dim เก็บ mid ไฟ จิต score ชนิดเป็นจำนวนเต็มนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กำหนดค่าตัวแปรในที่นี้คือเก็บเป็น 0 แล้วก็โยนค่านะครับจาก text เก็บ text มาให้ตัวแปร จากนั้นเราก็จะทำการตรวจสอบถ้าเก็บ นะครับมากกว่าเท่ากับ 0 and เก็บน้อยกว่าเท่ากับ 35 จริง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับ ถ้าป้อนคะแนน ติดลบ หรือ เกิน 35 นะครับ จะแสดง message box เตือน นะครับ ก็คือ ป้อนคะแนนเก็บ 0 ถึง 35 เท่านั้น OKO บวก critical แจ้งเตือน แล้วก็ให้มัน ไปเคลียร์นะครับ ในช่องคะแนนเก็บ แล้วก็โฟกัสไปที่คะแนนเก็บนะครับ เพื่อรอการกรอกใหม่ นะครับ ทดสอบรันนะครับ สมมติว่าป้อนติดลบนะครับ enter ก็จะบอกว่าป้อนคะแนนเก็บ0ถึง35 เท่านั้น เคลียร์แล้วก็โฟกัสใหม่ ถ้าป้อนเกินนะครับ 36 ก็จะขึ้นเหมือนเดิมป้อน 35 โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเกิด ป้อนแล้วอยู่ในช่วง0ถึง35 เราก็จะบอกว่าให้ไปโฟกัส ตัวต่อไปก็คือ mid นะครับ dot focus เพราะนั้นทุกช่องนะครับ เราก็จะเขียนคล้ายๆกันนะครับ ก็ ให้ทำการ copy code นะครับ แล้วก็ไปที่ คะแนนกลางภาคนะครับ เปลี่ยนเหตุการณ์เป็น key down นะครับ แล้วก็วางคำสั่งลงไป เราก็จะแก้ดังนี้ครับ อันแรกคือแก้ตัวนี้ก่อน อันนี้ก็คือตรวจสอบที่ text mid นะครับ โยนค่ามาเก็บไว้ที่ text mid นะครับ โฟกัสไปที่ text mid clear text mid focus text mid นะครับ อันนี้ก็ clear text mid focus text mid นะครับ แล้วก็ตัวแปรก็จะเป็น mid นะครับ ก็จะเป็น mid ตรงนี้คะแนน mid term จะอยู่ที่0ถึง15นะครับ อันนี้ก็บอกว่าคะแนน กลางภาค แล้วก็ให้มันไปโฟกัสที่ ตัวต่อไปคือไฟ นะครับ ทดสอบรันนะครับ อันนี้ลองป้อนติดลบนะครับ แจ้งเตือนป้อน15ป้อน16แจ้งเตือนนะครับ ช่องว่าง แจ้งเตือนเป็นข้อความแจ้งเตือนป้อนไป15ก็จะโฟกัสมาที่ตัวนี้นะครับ ก็ตัวต่อไปครับ เปลี่ยนเหตุการณ์เป็น key down วางโค้ดลงไป copy โค้ดตัวนี้มานะครับ แล้วก็ลบของเก่าทิ้ง อันนี้เป็นของ text ไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะ text ไฟ อันนี้ก็จะเป็น text ไฟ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 นะครับ ตัวแปรไฟ ตัวแปรไฟ ไฟ ไฟ final ก็คือ0ถึง20นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคะแนน ปลายภาค แล้วก็ตัวที่โฟกัสก็คือโฟกัสไปที่ text จิตนะครับ ทดสอบรันนะครับ ค่าว่าง ข้อความติดลบ ติดลบผ่านนะ อ๋อ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น text ไฟ ติดลบ เกิน 20โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ นี่ก็จะเป็น จิต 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 อันนี้ก็จะเป็นตัวแปรจิต จิต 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 อันนี้ก็จะเป็น30 30 30 30เป็นคะแนน จิตพิสัย อันนี้ก็จะโฟกัสไปที่ btn cal ทดสอบรันนะครับ ค่าว่าง ข้อความ ติดลบ เกิน ครับ โอเค ทีนี้เมื่อเราทำการ enter ช่องสุดท้ายนะครับ ให้มันแสดงคะแนนทั้ง4รายการนะครับ มารวมตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือ รวมคะแนน โดยเก็บไว้ที่สกอร์นะครับกำหนดค่าเริ่มต้นสกอร์เป็น0แล้วก็ สกอร์ เท่ากับ เก็บบวกมิดบวกไฟบวกจิต นะครับ เมื่อบวกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอา คะแนนไปแสดงที่ label score text นะครับ เท่ากับ score แล้วก็ให้มันโฟกัสนะครับ ทดสอบรันนะครับ20 20 15 15 20 แบบนี้นะครับ เคอร์เซอร์ก็จะมาอยู่ที่ตัดเกรด เมื่อเราคลิกตัดเกรดนะครับ ก็ให้แสดงเกรดขึ้นมานะครับ ก็จะใช้โค้ดของข้างบนที่เราเรียนกันไปนะครับ ไปที่ปุ่มตัดเกรดนะครับ เอาคอมเมนต์ออกนะครับ ทดสอบรันนะครับ 15 15 15 15 60 เกรด C นะครับ 10 จะเห็นว่าเมื่อเรา เกรด D นะครับ 0 F นะครับ 35 20 A นะครับ ในส่วนนี้ก็ยังโปรแกรมยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะเจอในกรณีที่ว่า เมื่อมีการคลิก ก็คือป้อนแล้วคลิกออกมานะครับ คะแนนมันจะไม่เก็บไว้ในตัวแปร นะครับ คะแนนจะไม่เก็บไว้ในตัวแปร นะครับ อันนี้ก็ ลองไป ศึกษาเพิ่มนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไง ถ้าเจอ user ที่เวลากรอกคะแนนเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเกรดอันนี้เราตัดได้แน่นอนแล้วนะครับ 0 0 0 0 นะครับ ติด F นะครับ สุดท้ายก็คือ เคลียร์นะครับ ก็ txt เก็บ Clear txt mid clear txt file clear txt จิต clear lb score text เท่ากับค่าว่า แล้วก็ให้ cursor นะครับ ไปอยู่ที่เก็บ ครับ ในส่วนของบทเรียนนี้นะครับ การใช้ if แบบหลายทางเลือก ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ